เพชรศิลาสวัสดีครับ วันนี้ชิงแชมป์
ครับ
True4U รุ่น 118 นะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับ
ดีใจนะ เราเป็นแชมป์มากี่เส้นแล้วเนี่ย ไล่เรียงหน่อย
3ครับ
108
182ครับแล้วก็ 115
2 สถาบัน แล้วก็ 115 True4U
ครับแต่เสียไปแล้ว
ตอนนี้ก็มาชิงว่าง 118 นะ การเตรียมตัวเป็นไงไฟนี้
ก็เต็มที่ครับ
ครับ
ซ้อมมาหนักๆก็2 อาทิตย์ครับ
ไม่มีอะไรสะดุดเลยนะ
ครับ
น้ำหนัก 118 น้องชายมาสอบยัง
สอบแล้วครับ
ได้เท่าไหร่ครับ
เกินจุด6ครับ
ครับ
118.6
ครับ 118 นี่เต็มเวทไหมสำหรับเรา
ยังครับ
เอ้ยจริงวะ17 ก็ยังได้
ครับ
แต่ว่า 16 อะไรไม่ได้ 15 16 ไม่ได้มั้ง
ครับ
ต่ำสุดคือ 17 แล้ววันนี้เจอเสาเอกเป็นไงบ้าง หนักใจอะไรตรงไหนไหม
ก็หนักใจนิดนึงครับ พี่เขาก็ฝีมือเหมือนกันครับ
จะชกยากเหมือนกัน
ครับ
นะครับ แต่ว่าร่างกายอะไรเราก็สมบูรณ์ น้ำหนักก็กินอิ่มนอนหลับ
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
18ครับ
จากจังหวัด
อุดรครับ
วันนี้พี่ฟิวมาเชียร์ด้วยนะ มาเชียร์แบบมาเชียร์ตอนชั่งน้ำหนักเลยอะ
ครับ
ลูกพี่เราอะพูดอะไรกับแฟนมวย FC ของเพชรศิลาหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามไฟต์นี้ด้วยครับออกมาเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ไม่ผิดหวังนะ
ครับ
โอเค ฟอร์มล่าสุดนี่ชนะใครไว้
ชนะพี่ปืนกลครับ
โอเคขอบคุณครับ เสาเอกน้องชายผ่านแล้ว
ครับ
นี่เสาเอกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นั่งใกล้ๆกันมึง น้ำหนักวันนี้ลดไปเท่าไหร่
ปอนด์หนึ่งครับ
ไม่มีปัญหา
ครับ
เราเคยเป็นแชมป์มาแล้วกี่เส้นเสาเอก
สองเส้นครับ
ราชดำเนิน
ก็ดำเนินครับ
100
112ครับ122ครับ
อ๋อ แล้วนี่ขั้นกลางเลยนะมาชิง 118
ครับ ครับ
ราชดำเนิน2เส้นเลยใช่ไหมแต่ไม่เคยชิงแชมป์มวยทีวี
ครับ
หรือเคยชิงแล้ว
ก็ ล่าสุดครับแพ้ดีเซลครับ
อ๋อ แพ้ดีเซลวันนั้นชิง118ไอ้ 122 วันนี้กลับมาชิง 118 การเตรียมตัวเป็นไง
ครับ 122 ครับ ครับ ก็วันนี้ก็ซ้อมมาประมาณ3 อาทิตย์ได้ครับ
ทุกอย่างสมบูรณ์หมดละ
ใช่ครับ
ก็ปั้มกับพวก
มีคมตักแล้วก็มีพวกพี่แก้วของหวานครับ
ซ้อมอยู่เดชรัตนะ
ครับ
พี่เล็กจรากา ว่ายังไงบ้าง
ก็
ขั้นต่ำ
มี100,000ครับ
100,000เลย
ครับ
ถ้าชิงแชมป์เนี่ยเขาจะให้พิเศษ100,000
ครับ
แต่ถ้านอกรอบนี่คือ 50,000 บาท
ครับผม
นะครับ น้ำหนักนี้โอเคไหมหลายคนเป็นห่วงเพราะว่า118ไม่ทำนานน่ะ
ก็โอเคครับผม
โอเค
ครับ
ทำครั้งสุดท้ายจำได้ไหมว่า118ต่อยกับใคร หรือจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้อะ เต็มที่ต่ำสุด100ก็119
ต่ำสุด อ๋อ แต่ว่าทำอ่ะจริงๆมันทำได้แต่แค่ว่ามันไม่มีคู่ที่เหมาะสม
ครับ ใช่ครับมันหาคู่ยากด้วยครับ
ก็เลยต้องปล่อยไป20บ้าง21บ้างเนอะ
ครับผม
เสาเอกมีอาวุธอะไรพิเศษไฟนี้
ก็มีทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
ครับ
ครบเครื่องอยู่แล้ว
ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
จะเข้า25แล้ว
ปล่อยเท่าไหร่น้ำหนักก่อนคุม
57 โลครับ
100เท่าไหร่นะ
57 โลครับ
อ๋อ 57โลโอเค
ครับ
พูดอะไรกับแฟนมวย FC ของเสาเอกเสาโทหน่อย
ก็ ฝากช่วยเชียร์เสาเอกสัตว์โทนะครับวันนี้ก็เดบิวต์คู่ครับผม
โอเค ไม่ผิดหวังนะ
ครับ
ชิงแชมป์ว่าง 118 นะครับ ช่อง True4U ครับ ขอบคุณครับ